สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ณรงค์รีสอร์ทนะคะณรงค์รีสอร์ทนะคะ ก็เป็นสวนของอาจารย์ณรงค์นะคะ ก็ นะคะดูมีความสุขมากๆเลยนะคะ กับ รีสอร์ทที่แห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ นี่ รีสอร์ทแห่งนี้ของ นะคะ ผู้จัดการส่วนตัวก็บอกว่ามีมาแน่แล้วก็มีแก้วมังกรด้วยนะคะ วันนี้ก็แต่งชุดเลิศเลยนะคะ สีแดง <laughs> นะคะ อันนี้คือพริกอะไรนะคะ นี่คือดอกเห็นไหมคะ นี่คือน้องดอก ดอกอะไรนะ ดอกอะไรคะนะคะ เดี๋ยวเรา สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีโนนี่เจ้าของนะคะ เจ้าของสวนนี้ชื่ออะไรนะคะณรงค์รีสอร์ทเหรอคะ <laughs> ทักทายหน่อยค่ะนะคะ เจ้าของนะคะ ขอถ่ายดอกแป๊บนึงนะคะ สวยงามมาก เราให้ชมความงดงามของดอกไม้นะคะ ของไม้ประดับนะคะ สวยงามมากจริงๆเลยค่ะ นี่น้องดอกมะลิของเรานะคะ เบ่งบานหนึ่งดอก อันนี้ว่านพระอาทิตย์หรือเปล่าคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เราต้องไปศึกษาเรื่องของสวนพฤกษศาสตร์นะคะ เรื่องของพันไม้ให้มากกว่านี้นะคะ นี่ อันนี้พริกอะไรคะ พริกแด้ไหมคะ พริกขี้หนูไหมทำไมเม็ดมันใหญ่จังเลยคะ
ไม่ใช่
อันนี้พริกชี้ฟ้าป่ะคะ
เออชี้ฟ้า
พริกชี้ฟ้านะคะ
ไม้น้อยนาพุ่นนี่นา
อันนี้พริกอะไรคะเนี่ย
นี่พริกไอ้กะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยงนะคะ นี่คือพริกกะเหรี่ยงนะคะ พริกกะเหรี่ยง สวยงามมากค่ะ ดก ส่วนนี้ปลูกอะไรก็ดกนะคะ เพราะว่า <laughs> แซวเล่นนะคะ <laughs> คือได้อุณหภูมิดีมาก ในฤดูที่มะละกอออกดอกออกผลนะคะ ผลดกเราก็จะเอาไปขายที่ร้านริเวอร์นะคะ ที่ร้านริเวอร์ก็รับซื้อผลผลิตทางการเกษตร แล้วก็ส่งต่อให้กับ ชาวบ้านนะคะเดี๋ยวพาไปดูมะเขือลูกนี้ค่ะ น้องมะเขือลูกนี้ค่ะ โอ้ทำไมน้องเลือดอย่างนี้นะคะ โอ้ย เจ้าประคุณแม่ประคุณ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่คือผลผลิตทางการเกษตรนะคะ นี่สวัสดีหน่อยค่ะ นะคะ ทำไมน้องเลิศอย่างนี้นะคะ น้องสวยมากนะคะ คือคนปลูกเนี่ยก็มีความภาคภูมิใจในผลผลิตของตัวเองอะนะคะ ซึ่งเราเองไม่ปลูกเนี่ยเราไม่เห็นแล้วเรา ตื่นเต้นนะคะ ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะคะ นี่ที่ณรงค์รีสอร์ทนะคะ ที่ณรงค์รีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะนะคะ อันนี้ต้นมะพร้าวนะคะ ต้นมะพร้าว นะคะ ณรงค์รีสอร์ทเขาก็ อพยพถิ่นฐานมาจากกทมนะคะ <laughs> หลังจากที่เกษียณอายุแล้วนะคะเนี่ยค่ะโอ้ย น่ารักมากเลยค่ะ มันเป็นสิ่งที่หลายๆคนอยากมีความสุขกับแบบนี้กับธรรมชาติแบบนี้นะคะ ที่กว่าจะได้มาสัมผัสชีวิตแบบนี้ก็60 up นะคะ60 up แล้วนะคะ อันนี้คือต้นหม่อนนะคะที่ได้ทำการดัดแปลงมาเป็น นะคะ ที่พักผ่อนหย่อนใจอย่างร่มรื่นนะคะ มาดูสวนแก้วมังกรค่ะนะคะ
นี่ออกดอกด้วยนี่
นะคะ ตอนนี้ท่านก็
นี่เป็นดอกนี่
ให้ดูดอกนะคะ
เป็นแล้ว มัน
กำลังเป็นนะคะนี่คุณมดคุณมาตอมอะไรตรงนี้คะ คุณอยากออกกล้องเหรอคะ ค่ะคุณมดก็มาตอมดอกนะคะ กล้องของเราก็เลิศนะคะ นี่คือ ก็จะทำเป็นห้างร้านแบบนี้นะคะ <laughs> ทำเป็นห้างสรรพสินค้าไม่ใช่นะคะทำเป็น <coughs> ทำเป็นร้านให้เขาขึ้นนะคะทำเป็นร้านให้เขาขึ้น นะคะ นี่เขาก็จะมีความพริ้วไหวนะคะ นี่คือลักษณะของธรรมชาติ นะคะ ที่มอบความสุขให้กับ คนที่รักธรรมชาตินะคะ
ออกตรงปลายแบบนี้
เขาจะออกแบบนี้นะคะ ท่านประธาน
ออกฤดูฝน
ออกฤดูฝนด้วยนะคะ
ได้ฝนปุ๊บก็ออก
มีน้องแมวน้องแมวทักทายหน่อยค่ะ น้องแมวทักทายกล้องหน่อยค่ะ นี่น้องแมวนะคะ ข้างหลังนี้ก็เมื่อก่อนนี้เป็นสวนมะขามเหมือนกันนี่คือต้นมะขามที่แบบปลูกตั้งแต่สมัยที่ครูเองเป็นเด็กๆนะคะ ก็ขึ้นมาปีนป่ายกันแถวๆนี้นะคะ ตอนนี้40 ปีแล้วนะคะ40 กว่าปีด้วยซ้ำไปนะคะเพราะว่าปลูกก่อนที่ครูจะเกิดด้วยซ้ำไปนะ <laughs> ข้างหลังนี่เป็นป่ามันเป็นสวนมันเป็นไร่มันสำปะหลังที่ <coughs> ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า ช่วงที่มันสำปะหลังราคาดีนะคะก็ได้มีการ พลิกแผ่นดินนะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมสวนมะละกอกันนะคะ ค่ะ อาจารย์ณรงค์ก็ขยันมากๆเลยนะคะ ขยันหามาปลูกนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เราไปดูผลผลิตกันค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะเราก็ส่งให้กับร้านส้มตำนะคะ ถ้าเป็นลูกดิบนะคะ ถ้าเป็นลูกสุกแล้วก็จะส่งที่ร้านริเวอร์นะคะ ร้านริเวอร์ก็จะรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรของณรงค์รีสอร์ทนะคะ เพื่อที่จะส่งต่อให้กับผู้บริโภคนะคะ ในราคาย่อมเยานะคะ แล้วก็ปลอดสารพิษด้วยนะคะ เราต้องบอกเลยว่ามันเป็นออร์แกนิกมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ดอกมะละกอรสจริงๆค่ะรสมากนะคะรสจริงๆค่ะ นี่ค่ะมาดูพริกแด้กันดีกว่านี่พริกแด้ของจริงแล้วนะคะ นี่คือพริกแด้ของจริงนะคะ พริกแด้นี้นะคะ ตำน้ำพริกน้ำปูนะคะ พริกแด้แบบนี้ตำน้ำพริกน้ำปูนะคะ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ บางบ้านก็ใช้พริกหนุ่ม แต่ที่บ้านครูใช้พริกแด้แบบนี้นะคะ โอ้ยเผ็ดร้อนน่าดูเลยนะคะ แสบมากนะคะ นี่ไหมคะ มีการ ปลิวสวัยนะคะ
ยังไม่เห็นลูกเลยยังไง ดอกกำลัง
ยังไม่มีลูกนะคะ มีดอกไหมคะผู้จัดการ อ๋อ เรามาดูดอกน้อยหน่ากันนะคะ บางคนไม่เคยเห็นดอกน้อยหน่านี่ครูก็เองไม่เคยเห็นนะคะ นี่ดอกน้อยหน่านะคะ ดอกน้อยหน่า ครูทานแต่ผลมันนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ชอบมาก น้อยหน่าที่พะเยายิ่งอร่อยนะคะ นี่ค่ะ ต้นน้อยหน่า ภาษาเหนือเรียกมันแน่ มันแน่ มันแน่ <laughs> ออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ ต้องสำเนียงเหนือนะคะเก้ามันแน่นะคะ เมื่อกี้เราไปดูตรงนั้นแล้วนิดนึงนะคะ ตรงนี้มีดอกมันแน่ นี่ อันนี้คือต้นอะโวคาโดนะคะอะโวคาโดก็มีอายุประมาณ 5-6 ปีนะคะ อะโวคาโดต้นนี้นะคะ นี่ไหมคะ บริเวณตรงนี้นะคะ บริเวณตรงนี้เป็นคฤหาสน์ของน้องไก่นะคะ เป็นคฤหาสน์ของน้องไก่ก็จะมีน้องไก่ กุ๊กกุ๊กนะคะ น้องไก่กุ๊กกุ๊ก เราพาไปดูน้องไก่กุ๊กกุ๊กกันค่ะ นี่ทักทายหน่อยค่ะ ขอเสียงหน่อย น้องไก่ก็เดินโชว์ตัวนะคะ เดินแบบให้เราดูนะคะ ตอนนี้ นี่เราต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ กับไร่ของณรงค์รีสอร์ทนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ